ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขภูมิเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเพิ่นส่งมาให้ต่องวดในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะคะ จะเป็นชุดใหญ่กับชุดเล็กชุดใหญ่นี่หมายถึง เป็นบนนะคะ ชุดเล็กเนี่ยหมายถึงเลขล่างนะคะ จะเป็นตัวใดกระจายไปฟังเสียงสนทนาระหว่างพระอาจารย์ร่มโพธิ์กับนนทิยานะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บ่เรากวนดอก
ตอนนี้อยู่บ้านฝนตกนะคะ จะบางครั้งอาจจะเสียงบ่ชัดเจนทั้งพุ่นชัดเจนอยู่บ่ค่ะ
ฟังชัดอยู่
ค่ะค่ะ ทั้งบ้านพระอาจารย์อยู่ญาติโยมสายบุญเพิ่นได้โชคอยู่บ่ค่ะงวดนี้
มันก็ มีผู้ถืออยู่ดอก
ค่ะ
แต่เขาก็ เอาไปผู้หลานจะเข้าไปบิณฑบาตผู้หลานเขาก็จะใส่บาตรอันนี้ใส่เรียบร้อย
ค่ะ
แต่มีคนถืออยู่
ค่ะ
เขาก็ถือบ่ตึงเขาถือบ่ตึงหกโตกี่หน้า กับในบ้านเขาถือเนาะกับผู้ละกวัดที่บัตรนะบ่ถือหลายดอก
ค่ะค่ะอยู่ทางบ้านนนทิยาก็คือกันเพิ่นก็บ่ซื้อหลายหรอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
ตามงบเพิ่นเด้อจะบอกว่าจะตีหลายเด้อถือพอได้ฟังบอกนะ
<laughs> ถ้าถือก็ดีได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ถือมันจะเป็นทุกข์
แม่น
<laughs> ซื้อหลายๆค่ะค่าใช้จ่ายก็หลายๆอย่าง
มันบ่ตีก็เสียจังหวันเนี่ย แม่น
วันที่ผ่านมานี่ของพระอาจารย์ รู้สึกว่าเลขวิ่งกับเขาแล้วก็เลข10เนี่ยจะเป็นเลขบน แต่ว่าไปออกข้างล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่นมันเป็นโดนลงลังเสร็จแล้ว
ค่ะโดดลงล่าง
โดดลงลังทนเลย ถ้าเรื่องของฝันก็ใกล้เคียงอยู่เด้จับปลาเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็ต้องตีว่าใดหนึ่งต้องมันก็ว่าได้ สองตัวเนาะสามตัวเนาะบ่ได้ตีว่าสองสามตัวสินะ
ค่ะ
มันว่าตีเป็นหนึ่งอะนะมันก็เลยผิดแต้มหนึ่งแต่ถ้าไปจับมันตีเป็นเจ็ดไปสินะ
ค่ะ 78
ของฝันก็ได้
78ออก18
มันก็ติดแต้มหนึ่งอยู่ติดอยู่แต้มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ได้คิดไปหลายหม่องแต่ละหลายตอนแต่ละ
ตั้งวันนี้พระอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยในชุดน้อยชุดน้อยครบเบิดเลย
อ๋อ
เฮ็ดไว้ตั้งวันนี่พอออกแล้วเฮ็ดเลย
ดอก ค่ะลอย
คำนวณปั๊บแบบ
พระอาจารย์จะให้นนทิยา ทั้งสุดใหญ่สุดน้อยได้บ่คะ
แม่นเทลงทั้งสองจุดเลย
เพราะว่าชุดใหญ่นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นบนบ่แม่นบ่คะ
แม่นเป็นบนแต่ว่ามันก็ไปลงลังแบบนั้นเขาก็บ่ได้นอนดอก
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาก็ซื้อแต่บนไว้ก็ได้แต่ว่าก็ยึดไปไหล
ค่ะ
ตัวแล้วก็ปฏิบัติไป
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอาเลขตั้งหลักเด้อ
ค่ะ
052
052
163
163
อันนี้ในชุดใหญ่เด้อ
ค่ะ
บัดนี้จับคู่ 60
60ค่ะ
51
51ค่ะ
62
62ค่ะ
52
52ค่ะ
53
53ค่ะ
65
65ค่ะ
เนี่ยเลข6ตัว
ชุดใหญ่
จุดใหญ่ เลขวิ่งเน้น5กับ2เด้อ
เลขวิ่ง เน้น5กับ2
แน่น ลอง2
เด่น5
เด่น5ลอง2
เด่น5รอง2
แม่น เลข2ตัวเน้นให้62กับ52เด้อ
เน้น62กับ52
แม่น
อันนี้เป็นชุดใหญ่แม่นบ่ค่ะ
เป็นชุดใหญ่
ค่ะ
อันนี้ชุดเล็กเด้อ
ค่ะ
เลขตั้งหลักก็มี4กับ3
4กับ3
วิ่ง4ลอง3
วิ่ง4รอง3ก็หมายถึงว่าเน้นเลข4แม่นบ่ค่ะ
แม่นเน้น4
เน้น4
อันนี้ชุดนี้เป็นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
จับคู่
ฮัลโหล
62
62
63
63
54
54
55
55
เน้น64กับ63
พระอาจารย์คือบ่มี64ค่ะ คือมีแต่54คือนนทิยาฟังผิด
ฮะ
คือมีแต่54บ่มี64ค่ะ หรือว่านนทิยาฟังผิดเดี๋ยวนนทิยาทวนรอบหนึ่งนะคะเด้อ มี 62 63 54 55แม่นบ่ค่ะ
เอา 64บ่64นี่
เลขมี4คู่หรือสะหรือห้าคู่ค่ะ
สี่คู่
แสดงว่านนทิยาฟังผิดนนทิยาฟังเป็น54 ไหมคะอ๋อเลขเป็น64
เออ 64 54
อ๋อหกเดี๋ยว มันมีหาหาอีกคู่หนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่น
เท่ากับว่าเลขหาคู่บ่ค่ะ
นั่นมีสี่คู่
มีหก
เด้ออีกตัวนึงเด้อ
ค่ะค่ะ
64
ค่ะ
63
ค่ะ
54
ค่ะ
55
<laughs> เข้าใจแล้ว <laughs> นนทิยาลงผิดพระอาจารย์บอก64แต่ว่านนทิยาลงเป็น62
อืม
อ๋อ
แล้วนี่ก็ที่ออกตัวนี้แหละ
64กับ54เดี๋ยวเขียนตรงนี้ไหม
แม่น ไม่เขียนผิดเนี่ยมันที่ลงมันที่ออกอ่ะงวดเนี่ย
<laughs>
ถ้ามันเคยเป็นนะ ตั้งเทียมันมาให้นะเขียนผิดซื้อผิดมันเนี่ยมันเป็นเนี่ย
บอกค่ะ
เจ้ามือลงให้
พระอาจารย์เน้น63กับ64มันบ่ค่ะ
แน่น
63กับ64
สองตัวก็เป็นตัวรอง
ค่ะ55กับ54เป็นตัวรอง
แน่น
อันนี้ชุดเล็กนี่เน้นล่างชุดใหญ่นี่
นี่นางอย่างเดียวแต่ว่าเลขวิ่งนี่เป็น4กับ3เด้อ
บน ในเลขชุดใหญ่พระอาจารย์ให้เลขตั้งหลักมี0มี5มี2มี1มี6ตรงกันบ่ค่ะ
ตรงอยู่
เลขวิ่งเลขแล่น5กับ2เน้นที่เลข5รองเลข2ตรงกันบ่ค่ะ
ตรง
แล้วก็เลข2ตัวพระอาจารย์จับให้เป็นชุดใหญ่อาจจะเป็นบนมี60 51 62 52 53 65เน้นที่62กับ52ตรงกันบ่ค่ะ
ตรง
แล้วก็ชุดเล็กนี่เลขตั้งหลักจะมี3มี4กับ3เลขวิ่งเลขแล่นกับ4รอง3ตัวเน้นก็คือ4ตรงกันบ่ค่ะ
แน่น
แล้วก็เลขจับคู่ มี54 63 64 55เน้นที่64กับ63ตรงกันบ่ค่ะ
ตรง
เพราะว่าเป็นชุดเลขนี่ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ค่ะนนทิยาก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆด้วยค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเอาเนี่ยเอาสามตัวป่ะ
สามตัวสามตัวเอาค่ะ
163
163
105
105
605
605ค่ะ
เน้นที่163
เน้น163
หางเดียว
ค่ะ163 105 605เน้นที่163ค่ะนนทิยาก็รบกวนพระอาจารย์จำนี่แหละค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
จ้าเจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะ ซูมให้เห็นใกล้ๆแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็เด้อตอนที่ถ่ายทำตอนที่สัมภาษณ์ไปอาจจะยุกไกลเกินไปบ่ถนัดนะคะนนทิยาจะอธิบายทีละขั้นตอนนะคะบางคนนี่จะเห็นคิดว่าเลขอาจจะหลายหางแต่ว่าถ้าทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้นะคะ เลขพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่16เมษายน2565พระอาจารย์ให้เลขตั้งหลักมี0 5 2 1 6 3นะคะ สำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแลน เลขข้างบนเพิ่นให้หากับ2เน้นที่เลขหานะคะเลข3ตัวพระอาจารย์ให้163 105 0 605นะคะ605เน้นที่163นะคะเด้อที่นนทิยาวงไว้นะคะ ก็เลข2ตัว พระอาจารย์จับคู่ให้มี60 51 62 52 53 65นะคะเน้นที่62กับ52นะคะ เป็นบนเป็นชุดใหญ่นะคะเด้อสำหรับฟังนี่จะเป็นชุดเล็กนะคะชุดเล็กก็จะมีเลขตั้งหลักมี4กับ3เลขวิ่งเลขแลนกับ4กับ เด่น4ร่อง3นะคะสำหรับผู้ใดมักแลนนะคะข้างล่าง จับคู่ให้ก็จะมี54 64 63กับ55นะคะตัวเน้นจริงๆก็คือ63กับ64เนี่ยเป็นชุดเล็กเป็นเลขล่างนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะนนทิยาก็ขอยุติ นำเสนอเลขพระอาจารย์ร่มโพธิ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ